มัน 4 เดือน มันบ่ทันถึงขวบครับพี่น้อง นี่เที่ยวที่สองแล้วของวันนี้ ค่ำแล้วครับ เกือบ 5 โมงแล้วครับผม คันหนึ่งใส่อยู่พู้น พี่น้องที่แนมเห็นบ่ ไกลเติบอยู่ครับผม อยู่ท้ายไฮ่พุ้น แบ่งกลุ่มกันครับมื้อนี้ สองถ้วครับผม มัน 4 เดือน หัวงามอยู่ครับผม ส่ำมันน้อยนะครับผม ขึ้นนานเต็ม นี่ครับ เบิ่งหัวมันเป็นหวีเป็นหวีอยู่ มันน้อยขึ้นนานเต็มแล้วก็น้ำหนักก็สิบ่ได้คือกันครับ ขึ้นช้า ถ้ามันหัวใหญ่ โอ้ ส่ำนี่ เต็มอยู่เทิง